เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดในหัวหินที่เรียกได้ว่าทำถึงรีวิวใน Google ได้คะแนนดีมาก ขนาดว่าร้านอยู่ในซอยในหมู่บ้านแต่รีวิวก็ยังดีขนาดนี้ต้องมีอะไรเด็ดแล้วค่ะ วันนี้เมย์กับพี่นกมาเช็คอินกันที่ร้านรสริน เป็นร้านอาหารบรรยากาศสบายๆที่ซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านธราดลรีสอร์ทไปไม่ยากค่ะแนะนำให้เข้าทางซอยหัวหิน 6 จากนั้นจะมีป้ายบอกทางตลอดเลย อาหารร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าเด่นที่วัตถุดิบ โดยเฉพาะเมนูนี้ปูผัดสตอ เนื้อกรรเชียงปูทั้งสดและใหญ่ใส่ไข่ปูมาด้วยค่ะ รสชาติจัดจ้านมาก แล้วที่เห็นไฟแรงๆแบบนี้คือเนื้อทอด 10 วิ ใช้เป็นเนื้อไทยวากิวค่ะ ลงกระทะแค่แป๊บเดียวความสุกกำลังดีเนื้อนุ่มมาก ส่วนอันนี้หมึกดำอบวุ้นเส้นมิติใหม่ของหมึกน้ำดำอบมาได้หอมอร่อยมากค่ะ ปลาหมึกสดแล้วก็ใช้วุ้นเส้นคุณภาพดีด้วย จานนี้ชื่อว่าไข่มังกรค่ะ เป็นทอดมันกุ้งลูกใหญ่ๆ ข้างในเป็นซอสไข่เค็มอร่อยนัวมาก แล้วถ้าชอบกินคอหมูต้องใจคอหมูพริกแกงค่ะ ผัดได้ถึงเครื่องรสชาติเข้มข้นมากกินกับข้าวอร่อยสุดๆ ส่วนจานนี้เป็น3ชั้นคั่วน้ำปลากวนค่ะ รสชาติออกเค็มหวานบีบมะนาวหน่อยก็คือเลิศแล้วมาหัวหินก็ต้องกินแกงส้มพริกนก รสชาติจัดจ้านกำลังกินค่ะ ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไปสดได้เรื่อยๆ มาต่อกันที่กุ้งผัดสามฉุนนะคะ กุ้งสดตัวใหญ่แล้วก็ชอบวุ้นเส้นที่เขาใช้จริงๆค่ะ เส้นเหนียวนุ่มไม่ขาดไม่เละ เมนูปลาก็มีนะคะ อันนี้เป็นปลากระพงลุยสวน ปลาตุ๊กกาทอดกระเทียมอันนี้ทอดมาได้ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มเลย แล้วถ้าชอบผัดฉ่าแนะนำผัดฉ่าปลาฉลามค่ะ ที่นี่เขาผัดแบบใส่ขิงใส่ขึ้นช่ายค่ะ หอมมาก รสชาติดีปลาก็สด เป็นร้านที่วัตถุดิบดีมากจริงๆค่ะ แล้วรสชาติก็ถูกปาก ถ้าใครจะมาเที่ยวหัวหินอย่าลืมมาเช็คอินกันนะจ๊ะ